Low Rider S นะครับ วันนี้มาถ่ายให้ดูเต็มๆแล้วกันวันนั้นฝนมันตกเลยรีบถ่ายนะ วันนี้ก็จะเตรียมส่งลูกค้าแล้วครับ ก็คือว่าคันเนี้ยยังไม่ได้จูนกล่องนะ แต่ว่าผมว่ามันสวยดี แต่งสวยดีแล้วผมชอบ เพราะว่าตุ๊กตาอยู่ แปด นิ้ว แฮนด์อีกสองนิ้วก็เป็น สิบ นิ้วพอดี คันนี้ก็เปลี่ยนทั้งสายเบรกสายคลัตช์นะครับ เพราะว่าจริงๆถามว่าถ้าไม่เปลี่ยนสายคลัตช์ได้ไหมได้ แต่ว่าทางทีมสวีทบอกว่ามันจะไม่สวย เพราะว่าสายคลัตช์มันจะออกมาตรงนี้ นี่มันเลื้อยเก็บไปตรงกลางไงไหมเพราะเราเป็นคันเร่งไฟฟ้าอยู่แล้วอ่ะมันมันจะไม่มีสายคันเร่งตรงเนี้ยมันดูโล่งไง ของแต่งคันนี้ก็มีมือเบรกมือคลัตช์ครับ แล้วก็ชุดตุ๊กตา Big L Hand โอ ดี ไอ ไฟเลี้ยวแดก ท่อ Sawicki นะพักเท้าทาชินพักเท้าหลังเป็นอัตตี้ แล้วก็สายหัวเทียนนะครับ มาฟังเสียงกันดีกว่า เพราะว่า นานๆทีจะเจอท่อแบบนี้นะ ไม่ไม่ค่อยมีทุกคนใส่เท่าไหร่เพราะว่าราคามันสูงด้วยแหละ ผมชอบมือคลัตช์มากเลยนะนะนิ้วนิ้วเดียวเอง คือมันนิ่มกว่าเดิมเยอะมาก ไฟเลี้ยวก็สว่าง จริงๆเปลี่ยนเลนหลังก็สวยนะให้เป็นลมดำอ่ะ เพราะว่าไฟเบรกมันสวยแล้ว Sawicki มาเลย Sawicki ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว shorty นะ เป็น limited นะครับ ถ้าเป็นตัวปกติมันจะยาวกว่านี้หน่อยหนึ่งนี้มันจะเป็น shorty รู้สึกว่ามีป้ายเนี่ยจะแพงกว่าเยอะเลย แค่มีเพจเหล็กเนี่ย เสียงผมว่าเดินเบาไม่ได้ดังเท่าไหร่ ไม่ดังนะ เออเดี๋ยวลองบิดดูดีกว่า ถ้าบิดก็ดังนะ แต่ถ้าไปบิดรอบสูงๆผมว่ามันจะมีเสียงดูดหน่อยแต่ทางที่ทีมช่างบอกว่าที่มันดูดเสียงดูดจับหน่อยเพราะว่าคออย่างเงี้ยมันเล็ก ถ้าเล็กกว่านี้มากก็ไม่ได้เดี๋ยวขาดมันร้อน เห็นไหมพอตอนดูดจับมันจะมีเหมือนเสียงเหล็กแบบแคอย่างเงี้ย ผมไม่รู้จะฟังออกป่ะนะผมลองบิดให้ดู อันนี้ยังไม่ได้จูนนะครับ เดินเบาก็ประมาณนี้แหละ ประมาณเก้าร้อยพันเนี่ยผมว่า เพราะว่าโลเอสเนี่ยมันจะไม่มีวัดรอบเป็นดิจิตอลบอกนะ ยังไม่ได้จูนนะ เดี๋ยวส่งพี่แบงค์ครับจัดไปครับ รอๆเลย สนใจรุ่นไหนอยู่ก็สอบถามเฟิร์สเข้ามาได้นะครับแล้วก็ลูกค้าคนไหนที่ซื้อรถเฟิร์สแล้วอยากให้เฟิร์สติดสติกเกอร์ให้เนี่ยแบบพี่แบงค์ก็บอกได้เลยเพราะว่าบางทีเฟิร์สก็ไม่กล้าติดให้ถามว่าอยากติดไหมก็อยากติดให้นะครับอยากให้ติดไหนบอกได้เลยจัดให้ครับฝากด้วยครับ